ครับก็กราบสวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมโกชายมวยตู้นะครับวันนี้จะออกทัศนะมวยรักมวยชอบนะครับมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่สองมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสำหรับสัปดาห์นี้มวยเริ่มชกเวลาเที่ยงตรงนะครับเลื่อนเวลามานะครับอย่าลืมนะครับเที่ยงตรงท่านใดสนใจมวยหูตัวช่วยหน้าตู้โทรมาสอบถามสมัครได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก สอง เก้า สี่ สาม เก้า รายเดือนหนึ่งร้อยบาทนะครับหากท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะครับเข้ากลุ่มข้อมูลนะครับแอดไลน์มาได้เลย แอท พี เค สอง สี่ นะครับในกลุ่มนี้มีเพื่อนๆสมาชิกนะครับร่วม สามพัน กว่าท่านนะครับข้อมูลชัดเจนนะครับสำหรับมวยน่าเล่นวันนี้นะครับมวยไทยเจ็ดสีนะครับผมก็มองไปคู่ที่สองของรายการนะครับคู่แรกก็ลองเป็นทีเด็ดเลยนะครับจัดไปที่เจ้ายอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขาต่อยหมัด ไอ คิว มวยสมองมวยดีนะครับอาวุธมวยรวดเร็ว แล้วก็อีกหนึ่งตัวมองไปคู่เอกของรายการเลยนะครับจัดไปทางด้านเจ้ายอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นะครับก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับก็เป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวานะครับรูปร่างสูงยาวนะครับวงในเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับอาวุธหลากหลายเป็นมวยที่ประเภทว่าบูสู้ดีหัวจิตหัวใจดีนะครับวันนี้มีหน้าเสือตัวเงินมาดันเล่นนะครับสำหรับยอดกตัญญู